วันนี้มาเริ่มกันที่ความคืบหน้าของคดีที่กลุ่มผู้ต้องหาไปทำร้ายเยาวชนอายุ สิบหก ปีที่เกี่ยวข้องกับการรับเปิดบัญชีม้าหรือบัญชีกลางที่เป็นทางผ่านของเงินในธุรกิจสีเทานะครับวันนี้ตำรวจจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมดแล้วครับ แต่ฝั่งของผู้ต้องหาและฝั่งของผู้เสียหายนั้นยังให้การขัดกันในบางประเด็นโดยเฉพาะเรื่องของบัญชีม้าฝั่งของผู้ต้องหาเนี่ยพยายามจะย้ำว่าเยาวชนอายุ สิบหก ปีคนนี้ไม่ได้รับจ้างเปิดบัญชีม้าเพียงแต่ว่าเยาวชนคนนี้ไปยืมเงินแล้วก็ไม่คืนนะครับ
ล่าสุดมีความชัดเจนจากตำรวจนะคะที่ยืนยันแล้วค่ะว่าผู้เสียหายก็คือเยาวชนอายุ สิบหก ปี รับเปิดบัญชีม้าจริง แต่ว่าเป็นบัญชีม้าในธุรกิจเงินกู้ออนไลน์ไม่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์การพนันค่ะ เราเราเราทำเขาจริงนะ ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาคนสำคัญคือนายกิติพรบัวน้อยหรือบังดีนเป็นผู้ต้องหาคนที่ใช้ปืนจี้เยาวชนและนำตัวไปทำร้ายร่างกายก่อนจะนำเยาวชนอายุ สิบหก ปีมาทิ้งริมถนนมอเตอร์เวย์ค่ะล่าสุดตำรวจจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด เก้า คนและเตรียมส่งตัวต่อศาลจังหวัดนนทบุรีพรุ่งนี้เตรียมดำเนินคดีเพิ่มอีก สาม คนที่ทำผิดเกี่ยวกับคดีอาวุธปืนค่ะ
วันนี้ครับตำรวจทำแผนจำลองเหตุการณ์นะครับพบว่าผู้ต้องหานั้นนำตัวเยาวชนจากร้านซ่อมจักรยานยนต์ที่นนทบุรีขึ้นรถ เอส ยู วี สีดำโดยบังดีนครับเป็นคนขับส่วนเยาวชนอายุ สิบหก ปีนั้นถูก คลุมด้วยถุงดำแล้วก็นั่งตอนท้ายของรถมีผู้ต้องหาอีกสองคนนั่งประกบนะครับส่วนรถเก๋งสีดำ ขับตามคุ้มกันครับทั้งหมดนั้นรถทั้งสองคันทั้งรถ เอส ยู วี ทั้งรถเก๋งสีดำกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดรวมไปถึงเยาวชนอายุ สิบหก ปี พากันไปที่ด้านหลังตลาดไทยครับตรงนั้นมีรายงานว่ามีซุ้มเป็นโต๊ะสนุกอยู่ ทางผู้ต้องหานั้นสารภาพนะครับว่าได้นำแอลกอฮอล์มาผสมกับยาอีผสมกันแล้วก็บังคับให้เยาวชนอายุ สิบหก ปีดื่มเพื่ออะไรเพื่อให้เด็กสารภาพว่ายอมเอาเงิน สามแสน นั้นไปทำอะไรอยากจะให้เด็กยอมรับผิดครับตำรวจก็คาดว่าณจุดนั้นเนี่ยน่าจะมีการทำร้ายร่างกายเด็ก จนเด็กนั้นได้รับบาดเจ็บนะครับนี่เป็นข้อมูลที่ได้จากการสอบปากคำในวันนี้ของตำรวจครับพอทางฝั่งผู้ต้องหาเห็นว่าท่าไม่ดีเพราะว่าเยาวชนนั้นถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสมีน้ำลายฟูมปากก็เลยตัดสินใจเอาเด็กใส่ท้ายรถเก๋งแล้วก็เอาไปทิ้งที่ริมถนนมอเตอร์เวย์ย่านลาดกระบังครับ
หลังจากทำแผนเสร็จวันนี้ผู้สื่อข่าวพยายามจะถามถึงเงิน สามแสน บาทที่เยาวชนนำมาจากผู้ต้องหานะคะโดยผู้ต้องหายืนยันว่าไม่ใช่เงินจากบัญชีม้าแต่เป็นเงินจากการกู้ยืมเงินแล้วไม่ใช้คืนนี่คือข้อมูลของฝั่งผู้ต้องหาค่ะ
โกงเงินไปสามแสนกว่าบาทครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เงิน
ไอ้กล่องทำไม เราทำมานานยังครับเจ๊
ไม่ใช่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 ครับอ่าเป็นกู้ยืมครับผมครับกู้ยืมแล้วเบี้ยวเงินครับผมครับ
หมายถึงเขากู้ยืมเงินเรา
ใช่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 ครับใช่ครับใช่ครับ
และมีอีกช่วงหนึ่งที่ตำรวจควบคุมตัวบังดีนไปสอบปากคำผู้ต้องหาก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเป็นการกู้ยืมเงินโดยตัวเองนั้นเปิดให้กู้เงินเหมือนกับการกู้เงินผ่านแอปพลิเคชันทั่วไปค่ะ
ยืมเงินเอ่อคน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 ที่ผมไปหาเขาอะกู้ยืมเงินครับพี่
น้องเขากู้ถึงสามแสนเลยเหรอ
ผมทำเงินกู้ออนไลน์ครับพี่
ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเขามาเกี่ยวไง
เขาก็ก็เขาก็ก็มากู้ไงพี่เข้ามาเข้ามาสมัครเงินกู้ไงครับก็เหมือนกับอ่าเหมือนคล้ายๆกับลักษณะคล้ายๆกับเหมือนกับอ่าแอปพลิเคชันที่คนจีนมามาเข้ามาทำอะครับ
แล้วทำไมเราถึงให้เขาเขายังเป็นเด็กอยู่แล้วเยาวชนอยู่ทำไมเรากล้าให้เขากู้อ่ะ
ไม่ใครเอาเอาเอาเท่าไหร่ผมเอาดอกอยู่แล้วไงพี่
อันนี้เป็น
เสียเสียเสียดอกยังไงผมก็ผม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 ได้ดอกยังไงผมผมผมก็สู้อยู่แล้ว
แต่เขาบอกกับเราไม่เหมือนกัน
อีกด้านหนึ่งครับวันนี้ตำรวจนำตัวเยาวชนอายุ สิบหก ปีออกจากโรงพยาบาลเอามาสอบปากคำที่สภ.ปากเกร็ดตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับแล้วก็นำตัวออกไปตอนบ่ายสองไปสอบปากคำร่วมกับอัยการแล้วก็สหวิชาชีพมีรายงานครับว่าเยาวชนคนนี้ยอมรับกับตำรวจว่ารับจ้างเปิดบัญชีม้าจริง ฝั่งของเยาวชนแล้วก็ผู้ต้องหาตอนนี้ยังให้ข้อมูลขัดกันอยู่บางประเด็นนะครับลองมาเปรียบเทียบข้อมูลสองฝ่าย ฝั่งเยาวชนเนี่ยยอมรับว่าเปิดบัญชีม้าให้กับกลุ่มผู้ต้องหาบัญชีละห้าร้อยเปิดทั้งหมดสองบัญชีครับทำมาแล้วสี่เดือนแต่ได้รับค่าจ้างจริงแค่เดือนเดียวก็คือ หนึ่งพัน บาทหลังจากนั้นไม่ได้อีกเลย ขณะที่ฝั่งของบังยีนผู้ต้องหาคนสำคัญเนี่ยอ้างว่าเยาวชน ไม่ได้รับเปิดบัญชีม้าแต่เยาวชนคนนี้มายืมเงินแล้วก็ไม่คืน ตัวเขาเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์การพนันแต่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเงินกู้ออนไลน์ครับ
คุณเจษฎาพยายามเปรียบเทียบข้อมูลแล้วก็ให้ดูถึงขั้นตอนของการให้ปากคำนะคะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วข้อเท็จจริงจะนำไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหาที่อาจจะต่างกันรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งระบุนะคะว่ากลุ่มผู้ต้องหาสารภาพว่าร่วมกันทำร้ายเยาวชนบังคับให้ดื่มแอลกอฮอล์ผสมยาอีและทำร้ายร่างกายเพื่อทวงเงิน สามแสน บาทจากธุรกิจเงินกู้ออนไลน์ขณะที่เยาวชนที่เป็นผู้เสียหายนั้นก็ยอมรับค่ะว่ารับเปิดบัญชีม้าจริงนะคะอย่างไรก็ตามหลักฐานที่มีอยู่ยังไม่ได้เชื่อมโยงไปถึงเว็บไซต์การพนันตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ค่ะ
เขาก็ให้การว่าเขา ปล่อยเงินกู้ออนไลน์นั่นแหละเขาปล่อยเงินกู้ออนไลน์ เอ่อเด็กก็มาเปิดบัญชีเพื่อ ลักษณะของรับ เอ่ออะไรรับโอนเงิน รับโอนเงินคนที่กู้ไปนะครับเขาก็รับว่าเขามาทวงเงิน งานนี้แหละที่เอาไปเนี่ยหายไปนี่แหละที่เขาไม่ได้เงินนี่แหละ
สามแสนนี่เป็นเงินก้อนเดียวที่เข้าบัญชีโดยตรงใช่ไหมฮะไม่ได้มีการแบ่งเป็นก้อนๆมาใช่ไหมฮะ
เอ่อ รายละเอียดนั้นนะต้องไปดูใน statement นะว่ามันโอนเข้ามาก้อนเดียวหรือร้อยคนโอนสิบคนโอนต้องไปดูใน statement ซึ่งเราเพิ่งได้มันก็ต้องไปพนักงานสอบสวนต้องไปขอพยานหลักฐานเพิ่มเติมครับคือเรารู้เบื้องต้น ว่าเป็นการปล่อยกู้ออนไลน์แต่มันเป็น เอ่อเงินด่วนเก้าเก้าใช่ไหมอ่าเป็นเงินนอกระบบ ใครอยู่ตรงนั้นใครอยู่บ้างเนี่ยมันเป็นเริ่มการสืบสวนเดี๋ยวไปถึงใครหลักฐานถึงใครก็ถึงตรงนั้นแหละครับ
ยังไม่มีเชื่อมโยงไปถึงเว็บพนัน
ไม่เกี่ยวคนละส่วนกันซึ่งอาจจะเกี่ยวก็ได้นะแต่แต่เราจะพูดล่วงหน้าโดยยังไม่มีข้อมูลไม่มีประโยชน์
คือตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าเกี่ยวกับเว็บพนันใช่ไหม
โดยตรงไม่มี
นอกจากการทำร้ายร่างกาย นอกจากเรื่องของเงินกู้ออนไลน์แล้วนะคะ ยังมีเรื่องที่บังดีนยิงคนที่ใส่เสื้อสีฟ้าก็คือนายสุรชัยภัยทยทัศน์ในวันเกิดเหตุ ก็อ้างว่าตัวเขาเองและนายสุรชัยเนี่ยมารถคันเดียวกันนะคะ มารถกันคนละคัน ซึ่งตัวเขาเนี่ยตามมาเก็บเงินกู้นอกพื้นที่ ยืนยันว่าไม่รู้จักกับนายสุรชัยเป็นการส่วนตัว แต่ว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเห็นนายสุรชัยชักปืนออกมาก็เลยไม่แน่ใจว่าอยู่ฝ่ายไหน ก็เลยตัดสินใจยิงนายสุรชัยก่อนนะคะ ยืนยันว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวเองค่ะ